และเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะที่เรือนจำบางขวางค่ะเขาก็มีการจัดกิจกรรมแถลงข่าวผลงานของนักโทษขึ้นนะคะโดยได้มีการคัดเลือกเอานักโทษมาเรียนรู้วิธีการปั้นพระพุทธรูปค่ะซึ่งก็จะมีการคัดเลือกผลงานที่ดีที่สุดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะส่วนจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานกันค่ะ
พระพุทธรูปที่เห็นตั้งเรียงรายอยู่นี้เป็นพระพุทธรูปของนักโทษจากเรือนจำกลางบางขวาง ซึ่งทางเรือนจำกลางบางขวางได้จัดขึ้นในโครงการปั้นดินให้เป็นบุญ ในหัวข้อจากมือที่เปื้อนบาปสู่มือที่ปั้นบุญ เรือนจำบางขวางได้คัดเลือกตัวแทนนักโทษมาเข้ารับการเรียนการสอนการปั้นพระพุทธรูป โดยพระพุทธรูปหนึ่งในนี้จะมีการคัดเลือกและนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความเชื่อที่ว่างานพุทธศิลป์คือการปั้นพระพุทธรูปจะช่วยเยียวยาจิตใจผู้ต้องขังโทษสูงของเรือนจำให้มีสมาธิมีความสงบเพื่อให้สามารถใช้ชีวิตในเรือนจำได้อย่างมีอิสระทางจิตใจ ล่าสุดเรือนจำกลางบางขวางจัดโครงการต่างๆอย่างโครงการปั้นดินให้เป็นบุญโดยคัดเลือกนักโทษจำนวน สี่สิบสี่ คนเรียนรู้วิธีการปั้นพระพุทธรูปในหัวข้อจากมือที่เปื้อนบาปสู่มือที่ปั้นบุญขึ้นเพื่อเป็นการกล่อมเกลาจิตใจและฝึกอาชีพเพราะเมื่อวันหนึ่งนักโทษเหล่านี้มีโอกาสพ้นโทษออกไปจะได้มีความรู้ติดตัวไปประกอบอาชีพ อาจารย์จากคณะมัณฑศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรเปิดเผยกับทีมข่าวว่าการเข้ามาสอนนักเรียนภายในเรือนจำสิ่งหนึ่งที่นักเรียนในเรือนจำมีคือความตั้งใจและเวลาที่พวกเขามีกันอย่างเต็มที่
ผมรู้สึกภูมิใจแทนพวกเขานะครับ เพราะว่าตอนเริ่มโครงการตอนแรกเลย ผมก็ไม่ไม่คาดฝันว่า เขาจะประสบความสำเร็จหรือทำได้ถึงถึงขั้นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจแทนพวกเขาด้วย แล้วรู้สึกปลาบปลื้มด้วยว่ารู้สึกว่าเออ มันทำให้เราเห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่เนี่ยเขามีศักยภาพนะครับ คืออย่างที่ผมพูดไปว่าเขามีศักยภาพพร้อมที่จะกลับมาช่วยเหลือหรือพัฒนาสังคมได้
ด้านนักโทษที่เข้ารับการเรียนปั้นพระพุทธรูปเล่าให้ทีมข่าวฟังด้วยว่ารู้สึกดีใจที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นเพราะได้ใช้เวลาจดจ่อกับการปั้นพระพุทธรูปรวมถึงภาคภูมิใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่ทางเรือนจำจะนำพระพุทธรูปที่ปั้นขึ้นมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นการน้อมบูชาพระมหากรุณาธิคุณและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน
ผมรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจ อย่างหาที่สุดไม่ได้แล้วก็มีความตื้นตันใจอย่างมากครับที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย ได้มีโอกาสสร้างพระพุทธรูป ปั้นมากับมือแล้วก็ ได้นำไปถวายในหลวงก็ถือว่าเป็นความ ภาคภูมิใจที่น่าทรงจำอย่างมากครับ
ในสภาพจิตใจจิตใจและความรู้สึก คือความรู้สึกนึกคิดของ ผู้ที่อยู่หลังกำแพงทุกคนผู้ที่ก้าวพลาดเนี่ยก็คงไม่ต่างอะไรไปจาก ดินตม ที่ ดูเหมือนจะไม่มีค่า เปิดโอกาส ในตรงนี้ต่างหากที่ทุกคนจะต้องตระหนัก ถึงความเป็น ตัวตนที่แท้จริงว่า ตอนนี้นะสังคมก็ยังเปิดโอกาส ยังมีที่ว่างให้เรากลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องกราบขอบพระคุณ สังคม
อย่างไรก็ตามกิจกรรมต่างๆที่ทางเรือนจำจัดขึ้นก็หวังผลเพื่อพัฒนาจิตใจผู้ต้องขังเพราะเมื่อพวกเขาพ้นโทษออกไปใช้ชีวิตในสังคมจะได้กลับตัวกลับใจประกอบอาชีพสุจริตและเป็นคนดีของสังคมต่อไปพนิชช่างทองถ่ายภาพเบญจลักษณ์เจริญศักดิ์ทีมข่าวนิวทีวีรายงาน